ครับผมลุงทิดแสงทองฟินแลนด์เนาะครับเนาะ
อย่าเป่าจ้ะ เต้นเลยจะมารีบเลย
นี่นะครับ วันนี้ก็ได้เฮ็ดมาไล่นะครับเฮ็ดมาไล่คือเก่านะครับเนาะนี่ไล่สดนี่เขาก็เฮ็ดมาไล่วันต่อ นี่ครับถ้าอยู่มื้อนี้มีแต่แบ่งใหญ่นะครับมันก็สิเฮ็ดง่ายแน่นะครับก็สิเฮ็ดง่ายแน่เนาะมีแต่แบ่งใหญ่เนาะครับเนาะ หลายอยู่แต่ว่ามันก็สิเฮ็ดง่ายแน่มันก็บ่ได้หลายใบนะครับ บ่หลายใบก็สิเฮ็ดง่ายแน่จังหน่อยนะครับ นะ กำลังสิประกอบเนาะครับเนาะเนี่ยครับ เสียสีแล้วก็คุณแล้วครับ คำเติบเนาะครับเนาะเสียสีแล้วเพราะว่ามันก็มี
รอ FC
คนก็รอ FC อยู่นะครับ
รอ FC ค่ะ
เดี๋ยวที่พร้อมกันแม่นบ่ล่ะ
ก็จะโอนแล้วเนาะ
โอ้เป็นแนวนี้ แนวเดียวกัน เดี๋ยวเพิ่นสิโอนแล้วเพิ่นก็รอ FC มาเฮ็ดพร้อมกันนะครับเฮ็ดพร้อมกันเนาะครับเนาะ กำลังสิประกอบเนาะครับเนาะจัง เบิ่งตอนประกอบสิแล้วเนาะครับเนาะ กัน ไก่แล้วครับนี่ไก่แล้ว เพราะว่าอันเป็นแบ่งใหญ่นะครับแบ่งใหญ่มันเฮ็ดง่ายเนาะครับเนาะมีแต่แบ่งใหญ่เบิดเฮ็ดง่าย เฮ็ดง่ายๆแกะยังยากมันเนาะ <laughs> สูตรของลุงทิศมันเนาะเฮ็ดง่ายๆเนาะครับเนาะฝีมือสมัครเรียน นี่ครับ
บัดแกไปแกเอาเองจ้า
<laughs> เวลาแกะคุณยายทวดจมเป็นจมนะครับแต่ละงวดเพราะว่า ผมจะยิบแหนนแห้งมันต่อ <laughs> คุณยายทวดเป็นผู้แก่บานนี่ <laughs> โอ้ยเฮ็ดแหนนหลายแล้วว่ะ <laughs> ผมก็คือเก่านะครับ ก็เฮ็ดแหนนคือเก่าเนาะครับเนาะย่านมันหลุดกลางอยู่กลางเวที ก็เฮ็ด ให้มันอยู่นะครับ
<laughs> รอบนี้มาลัยคู่จิ้นหลายปานใดจ้า
คู่จิ้น
เพิ่มเติมบ่จ้ามีเพิ่มเติมบ่
น่าจะมีเพิ่มเติมอยู่ทั้งอื่นนำเพราะว่า ทั้งเบิด ตัวนี้มันก็ 30,000 กว่านะ
อืม
30,000 กว่า
จ้า
9,000 5,200 1,000 1,000 30,000 31,800บ่ หรือ 1,900 2,000 4 9,000 กับ 5,200 เป็น14,200เนาะ 15,200 15,700 15,700 บวกทีละก็15,700ซ้ำกัน15,700 15,700ก็เป็น31,400ครับทั้งหมดเนาะครับเนาะ โอ้แต่ละงวดนี่ครับ
เพิ่นก็มาไล่หมื่นพุ่นแหล้วเนาะ
แต่ละงวด ก็ไป
ของอันลุงเคนจ้ามาไล่หมื่น
หมื่นบ่
10,000มาไล่ลุงเคนเพิ่นได้จากอันจากบอสนั่นน่ะค่ะ
อ๋อ
จาก FC นั่น
อืม ได้ล่ะคือแก้บ่ได้เหรออี ที่หลาแก้นี่ <coughs> เฮ็ดง่ายๆ บ่ยากครับใช้เวลาบ่โดนเนาะครับเนาะผมเฮ็ด นี่ใช้เวลาบ่โดน แป๊บหนึ่ง คือตัวนี้ คือของสร้างหน่อยเพิ่นต้องเฮ็ดแล้วแต่มื้อวานเนาะ
จ้า
เฮ็ดแล้วแต่วาน นะครับ
เพิ่นก็รู้จักยอดแต่เนิ่นๆเนาะค่ะเพิ่นรู้จัก
เพิ่นรู้จักยอดเนิ่นๆนะครับ
อันนี้น้องเพิ่นก็อัน
รอต้องรอ
แม่นรวบรว
แม่น
มเงินจาก FC ค่ะ
บางรอบก็ได้เฮ็ดแต่เว้นอยู่บางรอบก็ดี โอ้ตัวนี้ก็คือมันบ่ติดเลยบ่ ใส่เบิ่งแล้วบ่
บ่รู้
ลองเนาะ ลองดู มีลูกบ่ล่ะ
เอาไปดูฟัง
มีลูกเลย ให้สร้างมันมาสอนมัน
ต้องใส่สปริงหือ
จักแล้ว
ต้องใส่สปริง
สปริงที่ว่า น่าจะ
แจกจนข้าวบ่อยเบิดที่ว่า ใส่หมูข้าวบ่อยเบิด ถ้ารถหลอกนี่ว่าตัว
ได้บ่
เป็นแต่รถดีกว่านั้น
บ่ได้
โอ้ย ไปไหนเนาะ เจ้าให้มันกินไว้อยู่ครับตามโต โอเคครับ
ไม่ใช่มันกินว่าเลยว่ะ
ไอ้มันกินไว้อยู่ครับตามโต
อันไหน
อะไรอาหารหมาครับในสวนเอามาให้
โอ้ใส่โหลดเลย ใส่เลยจัดเลย
ไปใส่นอสองตัวเนาะ มาให้แล้วตัวนึงเนี่ยสองตัว ว่าบอกว่าไม่เกี่ยว แค่นอสามตัว เดี๋ยวผมนำหาก่อน
เขียนชื่อเส้นนำ
ตัวไหน
เปิดบ่
มันคืนใส่กระดาษอันใหญ่แม่นบ่ มันคือใส่กระดาษอันแผ่นใหญ่ๆบ่
สัญญาไม่เขียน เขียนก่อน
โอเคเลย โอ้ย เดี๋ยวฟังมันมาอยู่นี่ อ้าวพี่ เนี่ย เขาตาย
ครับผมก็ประกอบเรียบร้อยนะครับประกอบเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะนี่ครับเฮ็ดง่ายๆเนาะครับเนาะเฮ็ดง่ายๆนี่ครับเพราะว่า มันมีแบ่งใหญ่นะครับมีแต่แบ่งใหญ่เนาะมันก็ได้เฮ็ดง่ายนะครับบ่มีแบ่งน้อยนะครับนี่ครับเพราะว่าถึงว่าเฮ็ดคำ ก็ได้ใช้เวลาเฮ็ดบ่โดนนะแป๊บเดียวนี่ครับ ใช้เวลาเฮ็ดบ่โดนถึงว่าเงินยอดเงินนี่ก็หลายอยู่ครับพอสมควรอยู่แต่ละงวดเนาะครับเนาะแต่ละงวดนี่โอ้ยบ่แพ้ไผเลยครับคู่จิ้นเนาะเฮาเนาะครับเนาะนี่ครับคู่จิ้นเฮานี่ครับ เป็นจังไดครับ <laughs> ฝีมือสมัครเล่นเนาะครับเนาะนี่ครับฝีมือสมัครเล่นมันก็ได้ซ้ำนี่แหละครับ <laughs> ผมก็พยายามอยู่เนาะครับเนาะพยายามอยู่ คันเพิ่นบอก เพิ่นเสนอมาว่าเฮ็ดทรงใดทรงไหนผมก็ได้เฮ็ดตามอยู่มันเนาะนี่ครับผมก็ได้เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับ พวงมาลัยคู่จิ้นเฮาครับบ่แพ้ไผเลยแต่ละงวดเนาะครับเนาะโอ้แน่นอนอีหลีครับหนาแน่นหนาแน่นตลอดนะครับ ครับผมลุงทิดแสงทองฟินแลนด์เนาะครับเนาะมื้อนี้มีอีหล่าบ้านนาครับมาเฮ็ดให้นักร้องใหม่คือกันครับนี่
สวัสดีค่ะ
<laughs> มาเฮ็ดอยู่ใกล้ๆกันนี่ครับอีหล่าบ้านนาเนาะ อุ้ย กล้องหงายปึ๊บโลดไป <laughs> เพิ่นเฮ็ดให้นักร้องใหม่นะครับอีหล่าบ้านนานะครับก็มาเฮ็ด
<laughs> ตื่น ตื่นกล่องตื่นนักร้องใหม่บ่ค่ะ
<laughs> ตื่นนักร้องใหม่
ค่ะ
นะครับสร้างถึงเนาะครับเนาะเพิ่นก็สิได้ขึ้นเวทีนำนะครับมื้อนี้เนี่ยครับนี่ผมก็เฮ็ดเรียบร้อย
ฝาก FC พ่อลุงไว้นำเด้อค่ะ
นะครับ ครับเนี่ยครับนักร้องใหม่ครับ <laughs>
สวัสดีครับ นักร้องไม่ครับ ไม่สมัครเล่นครับ
นั่นล่ะที่แรกมันก็จังซั่นละ จังซั่นละที่แรกเนาะไปเริ่มแรกก็จังซั่นละ
จ้า
ฝาก FC ลุงทิดติดตามนำเลยครับเด้อ
ครับ <laughs> ครับผมก็ สิได้ปิด คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่ข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับบ๊ายบายครับ
ะ
<laughs>